สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็เป็นเทปของวันอาทิตย์นะคะ ที่ ยี่สิบห้า นะคะ กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะในเขตพื้นที่ของพัทยานะคะ ก็นำบรรยากาศสวยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้นะคะ เนื่องจากการระบาดนะคะ ในเขตพื้นที่ของพัทยานะคะ ก็ยังอยู่ในพื้นที่สีแดงนะคะ และก็หาดจอมเทียนก็ปิดให้บริการค่ะ หาดแต่ละหาดนะคะ ยังปิดให้บริการอยู่นะคะเพื่อนๆ ได้ สองสาม วันแล้วค่ะ ตั้งแต่ อ่า สองสาม วันก่อนนะคะ ที่ผ่านมา แต่ก็สามารถเดินได้นะคะเพื่อนๆ คือปิดให้บริการไม่ให้นั่งนะคะ แต่ก็ยังสามารถเดินได้นะคะเพื่อนๆ ก็จะเห็นหลายๆคนนะคะ เดิน อ่า เดินเล่น เดินออกกำลังกาย ก็ยังสามารถทำได้ค่ะ แต่ก็ห้ามรวมกลุ่มนะคะบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายมากๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีต้น เอ่อ ไม้นะคะ ใหญ่ๆนะคะ มากมายค่ะช่วงนี้นะคะ ในเขตพื้นที่ของพัทยานะคะ ก็ยังเป็นพื้นที่สีแดงค่ะเพื่อนๆ ก็ปิดให้บริการนะคะ ดังนั้น เอ่อ หญิงก็ไม่ได้ไปถ่ายทำตรงบริเวณอื่นนะคะ ในหลายๆสถานที่ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็จะอัปเดตบริเวณชายหาดจอมเทียน แล้วก็ในเขตพื้นที่ที่หญิงไปได้นะคะ ก็เอาบรรยากาศนะคะ มาให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็จะสลับกันนะคะ บางครั้งก็จะเป็น อ่า บรรยากาศภายในบริเวณชายหาด บางครั้งก็จะเป็นภายในตัวเมืองค่ะเพื่อนๆ แต่อยู่ในเขตพื้นที่ของพัทยานะคะบริเวณชายหาดดงตาลนะคะ ก็จะมีต้นไม้ขนาดใหญ่แบบที่เห็นนะคะ ช่วงนี้เขาก็ตัดปรับปรุงนะคะ สำหรับต้นใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าโค่นล้มบ่อยค่ะเพื่อนๆ ก็สูงไปก็เขาก็ตัดลงนะคะเพื่อนๆ ส่วนบริเวณชายหาดนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลนะคะ ก็มาทำความสะอาดทุกเช้าค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่กาดนะคะ ก็ยังคงทำงานตามปกตินะคะ ดูแลนะคะ บริเวณชายหาดค่ะ ความปลอดภัยต่างๆนะคะ ในพื้นที่เขตของบริเวณชายหาดจอมเทียนก็จะมีนกแล้วก็มี กระรอกนะคะ มีนกนานาพันธุ์เลยค่ะเพื่อนๆ เยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็เกาะ ร้องเจี๊ยวจ้าวเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวหญิงจะงดการบรรยายเป็นบางช่วงนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศสวยๆบริเวณชายหาดจอมเทียนนะคะ แล้วก็หลังจากนี้เสร็จแล้วเราเลยไปนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆไปเก็บเชอรี่ป่าค่ะ ซึ่งเป็นเชอรี่ไทยนะคะ ก็ดูบรรยากาศบริเวณชายหาดจอมเทียน หาดดงตาล และก็หาดยินยอมไปก่อนค่ะ อากาศดีมากๆค่ะ เงียบสงบมากๆค่ะเพื่อนๆ บริเวณนี้นะคะก็เป็นบริเวณชายหาดยินยอมนะคะ ตั้งแต่บริเวณชายหาด ดงตาลมานะคะ แล้วก็หาดยินยอมนะคะ รวมถึงบริเวณชายหาดจอมเทียนนะคะ ก็จะมีกระรอกนะคะ เต็มไปหมดค่ะเพื่อนๆ ตามต้นนกยุงนะคะ ต้นหูกวางต่างๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำอาหารนะคะ มาเลี้ยงเขาได้ค่ะ ก็จะเป็นถั่วต่างๆนะคะ แล้วก็ผลไม้ค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะเชื่องมากๆค่ะ ตรงบริเวณนี้ก็คือหาดยินยอมนะคะ หาดยินยอมนี่หญิงก็จะทำวิดีโอไว้บ่อยนะคะเพื่อนๆ บริเวณหาดยินยอมนี่ก็จะเป็นบริเวณที่ตกปลานะคะ แล้วก็บริเวณที่เก็บหอยนะคะ แล้วก็ พืชพันธุ์ต่างๆนะคะ รวมถึงสัตว์นะคะ ทะเลน้อยใหญ่ก็จะมาอยู่บริเวณนี้ค่ะ พอเราเดินผ่านชายหาดต่างๆนะคะมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมาสิ้นสุดนะคะตรงบริเวณ เอ่อ ที่เราจะสามารถมาตรง เอ่อ ซอยพระตำหนักซอยห้าได้นะคะ เพื่อนๆก็เดินขึ้นมานะคะ เดี๋ยวหญิงจะพาเพื่อนๆนะคะไปอัปเดตสถานการณ์ค่ะ การค้าขายต่างๆก็ยังคงดำเนินไปตามปกตินะคะ แล้วก็ เอ่อ พ่อค้าแม่ค้าก็ยังขายของนะคะ แต่ว่าเป็น เทคเอาเวย์ นะคะเพื่อนๆ ก็ซื้อกลับบ้านนะคะ ให้ดูบรรยากาศสวยๆนะคะ บริเวณเขตพระตำหนักซอยห้าค่ะ นี่ก็คือบริเวณซอยพระตำหนักซอยห้านะคะ เดี๋ยวหญิงจะพาเพื่อนๆนะคะ เดินไปอีกซอยหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปพัทยาปาร์คนะคะ แล้วก็เราจะไปเก็บเชอรี่บริเวณนั้นกันค่ะ ระหว่างทางก็ให้ดูบรรยากาศสวยๆนะคะเพื่อนๆ ถึงแล้วค่ะเดี๋ยวหญิงจะมาเล่าประโยชน์ของเชอรี่ไทยให้ฟังนะคะ เชอรี่ไทยนะคะเป็นพืชตระกูลเบอร์รี่นะคะ มีประโยชน์มากกว่าส้มถึง ห้าสิบ ลูกนะคะ ต่อการทานเชอรี่หนึ่ง อ่า เมล็ดนะคะเพื่อนๆ เชอรี่ไทยก็จะมีวิตามินสูงถึง สองพัน มิลลิกรัมนะคะ ช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันนะคะ โรคโลหิตจาง แล้วก็มีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆนะคะ ช่วยล้างพิษค่ะ ขับของเสียออกจากร่างกายได้เป็นอย่างดีนะคะ รักษาสมดุลของน้ำในร่างกาย แล้วก็ทำให้ระบบการย่อยอาหารทำงานดีขึ้นค่ะ ผลเชอรี่ไทยนะคะ มีประโยชน์หลากหลายค่ะ สามารถทานเป็นผลไม้สดได้ค่ะ แล้วก็ทำเป็นน้ำปั่นนะคะ นำไปหมักทำไวน์ ทำพันช์ ทำไอศครีมเชอรี่ไทยนะคะ ทำเชอร์เบต แล้วก็ทำผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆนะคะ เป็นเค้ก เป็นเยลลี่ เป็นพุดดิ้งนะคะ แล้วก็เป็นพายค่ะ สำหรับเชอรี่ไทยนะคะ ก็เป็นไม้พุ่มขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีใบเดียวรูปไข่นะคะเพื่อนๆ จะมีดอกนะคะที่มีทั้งสีขาวแล้วก็สีชมพูนะคะเพื่อนๆ ผลอ่อนก็จะมีสีเขียวเข้มนะคะ มันวาวแล้วก็เนื้อกรอบค่ะ เมล็ดนิ่มนะคะ รสเปรี้ยวมาก แต่ก็ที่พบในประเทศเวียดนามกลับมีผลใหญ่รสเปรี้ยวไม่มากนะคะ ส่วนในประเทศไทยนะคะ ในบางพันธุ์ก็นะคะ ในเขตพื้นที่ก็จะไม่ค่อยเปรี้ยวมากเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆก็รสเปรี้ยวอมหวานค่ะ แล้วก็มี มีวางขายเหมือนผลไม้ทั่วไปนะคะ ในเขตพื้นที่ของประเทศเวียดนามนะคะ แล้วก็จะมีผลลักษณะอ่อนสีเขียวนะคะ เมื่อเริ่มแก่ก็จะเป็นสีเขียวใส หรือมีสีเขียวปนขาวปนเหลืองนะคะ เมื่อแก่จัดก็จะเป็นสีส้ม สีส้มอมเหลืองค่ะ สีสวยสดใสนะคะ สุกงอมสีผลก็จะเป็นสีแดงเข้มหรือสีแดงคล้ำนะคะ มีกลิ่นหอมมากๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ภายในนะคะ จะแยกออกเป็นสามพลูใหญ่ๆนะคะ ภายในก็จะมีพูนะคะ แต่ละพูก็จะมีหนึ่งเมล็ดค่ะเพื่อนๆ ผลเชอรี่ไทยนะคะ ก็ให้ผลดกมากในเดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคมนะคะ ก็จะเป็นลักษณะพูสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีสีเหลืองสีส้มนะคะ เป็นผลไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศตรินิแดดนะคะ แล้วก็คูกา คูรากัว มาการิกานะคะ แล้วก็เป็นดินแดนในแถบตอนเหนือของทวีปอเมริกานะคะ ถูกนำเข้ามาปลูกในประเทศไทย หรือแถบเอเชียนะคะ เมื่อนานมาแล้วค่ะ เป็นเพียงผลไม้ปลูกประดับบ้านเท่านั้นนะคะ สมัยก่อน ปัจจุบันนะคะ และก็มีชื่อวิทยาศาสตร์เรียกว่า Barbados cherry นะคะ นั่นก็คือประวัติของเชอรี่ไทยค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆคงชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ